6 ไร่ครับผม
6 ไร่พันอะไร
พันมีอยู่1,089กับ72ครับ
89 กับ 72 2 เดือนเท่านั้นเองนะ
ครับผม 2 เดือน 10 วันครับ ตั้งแต่ปลูกยังไม่เคยเจอฝนเลยครับ
2 เดือนนี่ยังไม่เคยเจอฝนเลย
ยังเลยครับ ตั้งแต่ปลูก
แรงมากครับท่านผู้ชม
ดูดินได้เลยครับ ยังไม่มีเม็ดฝนเลย
ไหนฮะดูดินแห้งแห้งแก๊กเลยฮะนี่ฮะดินแห้งแก๊กเลยแต่มันสำปะหลังครับยังเขียวสดอยู่เลยครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับผม นะครับหันกล้องให้ดูเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าแกปลูกค่อนข้างระยะสวยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่ตู่ อ่ะแปลงนี้นะครับไม่เจอฝนมา2 เดือนแล้ว
2 เดือนกว่าแล้วครับ
ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูก ที่จริงไม่มีฝนมาเกือบ4
นะครับ
เดือนแล้วครับ เพราะตอนไถปลูกก็ดินก็แห้งๆ
ครับ
ครับผม
แล้วพี่ตู่ใช้ เรียกว่าใช้นวัตกรรม 4T ของเราใช้ตัวไหนบ้าง
โฟทีตั้งแต่ ใช้ของโฟซอย ฉีด ดินก่อนปลูก
ครับ
ปรับสภาพดินก่อนครับ แล้วก็มาเป็นของโฟทีแช่ท่อน แล้วก็อายุได้ประมาณ 15 วันผมฉีดครั้งที่1
ครับ
แล้ว 30 วันผมฉีดครั้งที่2ครับผม แล้วก็ฉีดอีกครั้งที่3เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
โอ้นี่ก็แสดงว่า15 วัน 3 ครั้งติดไปแล้ว
ครับผม
นะครับและแน่นอนว่าใช้ 4T แช่ท่อน
แช่ท่อน
แล้วก็โฟซอยปรับปรุงดิน
ใช่ครับ
อ่ะ2 เดือนเศษๆเท่านั้นเองนะฮะ2เดือนเศษๆพาเราไปดูครับนี่ครับ
ครับผม
มาดูหัวมันกันครับพี่ตู่ชี้ให้เราดูเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้โหเรียกว่ามาแบบดกไหมเนี่ย น่าจะดกนะเราขุดด้านเดียวนะครับท่านผู้ชม
น่าจะดกครับ ขุดด้านเดียวครับผม
นู่นๆด้านนู้นก็มีฮะครับรอบตัวเลยครับ2 เดือนลงหัวแล้วนะฮะท่านผู้ชม เรียกว่าพี่ตู่เนี่ยกำลังจะทำมัน6 เดือนเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้ามัน6 เดือนสามารถเก็บผลผลิตได้เนี่ย น้ำหนักได้แป้งได้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาปลูกเป็นปีจริงไหมฮะ
ใช่ครับ ปีหนึ่ง 12 เดือนก็ปลูกได้2
นะครับ
ครั้ง
ครับ ก็แสดงว่าปีหนึ่งก็อาจจะ ทำได้ถึง2 ครั้งซึ่งเกษตรกรก็จะมีรายได้มากขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วเอาตรงๆเลยใส่ปุ๋ยอะไรไปบ้างหรือยัง
ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นบวกกับปุ๋ยอินทรีย์ ใช่ครับผมใช่ครับ
เอามาผสมผสานกัน ใช้ไปเยอะไหม6 ไร่เนี่ย
ประมาณ 20 กิโลต่อไร่
20 กิโลต่อไร่เอง
ใช่ครับผม เพราะผมใช้คนหว่านเอา
โอ้ อ๋อนะครับ
ถ้าใช้รถหยอดนี่มันจะตก1 กระสอบต่อไร่
ครับ
50 กิโลต่อไร่
แต่เราใช้ไม่ถึง
ใช้ไม่ถึงครับ
โอ้ประหยัดประหยัดครับท่านผู้ชมอ่ะนี่ครับมันสำปะหลังอายุเพียง2 เดือนครับ เรียกได้ว่าใช้ 4T แช่ท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็ใช้โฟซอยปรับสภาพดินแล้วก็ฉีดพ่น 4T ตาม step นะครับตอนนี้ก็รอฝนรอระเบิดหัว
รอฝนอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะรอด
<laughs>
แต่มันรอด แล้วใบไม่ร่วงด้วย
นะครับมีคนเห็นแปลงมันของเราตอนนี้ณเวลานี้เขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
ลูกค้าทักเยอะว่าผมใช้อะไร ครับผมแต่ขออุบไว้นิดนึง
นะครับ นี่นะครับขอเขาเรียกว่าเก็บ6 เดือน 7 เดือนให้เสร็จก่อน
ครับผม
นะครับเพราะจะได้เขาเรียกว่า ยืนยันเขาได้เนาะว่าของเรามันดีจริงอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตู่มากครับที่พาเรามา นั่งแดดร้อนๆอยู่กลางไร่มันสำปะหลังแบบนี้นะครับกลัวเป็น heat stroke เหมือนกันฮะ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ธรรมดาครับชาวสวนต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อะไรนะฮะ
ชาวสวนต้องอย่างนี้ครับ
ต้องลุยแดดใช่ไหม
สู้แดดให้ได้ครับผม
<laughs> โอเคครับอ่ะ แล้วครับชาวสวนต้องสู้แดดให้ได้ครับ แต่ที่แน่มันสำปะหลังสู้แดดสบายมากเลยครับ นี่ครับ บอกได้เลยว่าทนแล้งยังเขียวอยู่แล้วก็เริ่มลงหัวแล้วครับอ่ะวันนี้ผมณัฐพงศ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณพี่ตู่ด้วย
ขอบคุณคร
สบายดีครับสบายดีครับ
ับผม
สบายดีครับ